ดอกไม้ก็กำลังงาม ดอกไม้ก็ได้ อืม น่ะกำลังโป่ง ดอกไม้อัน ปลูกปีเดียว ปลูกปีเดียวแล้วเลย มันสิเกิดมาเป็นชุดเป็นชุด อืม บัดนี้ก็สิชุดนี้ล่ะบัดนี้ ดอกอันอันนี้ล่ะขึ้นบัดนี้ ดอกอันนี้ขึ้นก่อน เป็นชุดเป็นชุดขึ้น เออ ดอกอันขึ้นก่อน แล้วก็ดอกนี้เอิ้นบ่เป็น ขึ้นเป็นชุดเป็นชุด มันเป็นหัวแล้วบัดนี้มันก็ขึ้นมาเป็นชุดโลด มันบ่เลยบ่ได้ยาก ดอกไม้ยามนี้น่ะเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ อืม เมืองฝรั่ง ยายก็เลยมาลกหญ้าพู้นน่ะ ปุลู่ปิลี่นี่มีแต่ดอกไม้เขาเอิ้นดอกอิหยังบุ เอิ้นบ่เป็น นี่ล่ะ อันนี้ดอกอันนี้ขึ้นก่อน อืม ดอกอันนี้ขึ้นก่อน ยายมาลกหญ้าก็เลยบ่ได้ออกจากสนาม มาลกหญ้าออกจากมัน นั่นล่ะ ไทยอัน เนี่ยอัน ผักอิหยังน้อ โอ้ ผักคาวทองบ้านเฮา ผักคาวทองบ้านเฮาเนี่ย เนี่ยเรากำลังหม่นขึ้น เนี่ยเรากำลังหม่นขึ้น ปลูกปีเดียวแล้วเลย เออ คันยามหนาวเราก็ตายเนี่ยกำลังหม่นขึ้น งามงาม อืม ปีนี้ยายสิเอาไปปลูกข้างพุ่นอยู่นี่ผักคาวทอง ผักคาวทองกำลังหม่นขึ้น อัน อันนี้ก็สีหนึ่งเด้ อันนี้ก็เป็นสีหนึ่ง อันบ้านฝรั่งเขาปลูกไว้ให้เป็นไอ้นั่น เป็นดอกไม้ แต่ว่าคาวทองบ้านเฮามันขาวๆทันได้ขึ้น กินได้ตลอดจนฮอดอันนั้น จนฮอดหนาว โอ้ จนฮอดพุ่นละอัน โอ้ หนาวหั่นล่ะวะ จนฮอดหนาว เดี๋ยวนี้ก็ทันได้หวิดหนาวเที่ย เออ อ่า วันที่เท่าใดแล้วนี่ เมษา เมษา วันที่สามเมษา สามเมษา อุ้ย หนาวหนาวหนาว ลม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  หนาวหลาย โอ้ สิไปหยังน้อมันนี่ประตูนั่น อีนางแหม่มโทรให้บอกเอาเอกสารไปให้เขาหาได้น้อ อีนางแหม่มบอกโทรเอกสารไปให้เขา เออ สิไปหรือจั่งใดบ่จักนำ เออ นั่นล่ะเลยถ่าย เบิ่ง หนาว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  ดอกซากุระอยู่บ้านพุ้นนั่น เรือนหลังนั้น เรือนหลังนั้นดอกซากุระ ซากุระอยู่เรือนหลังนั้น นั่นดอก ไปไสบ่บอกเฮาเด้เดี๋ยวนี้ ไปนั่นก็เด้อ ไปนี่ก็เด้อก็บ่ว่า <laughs> ไปเลย เอาเอกสารไปส่งอีนางแหม่มติ เอกสารไปส่งอีนางแหม่มร้านยายพัชรีติเมียมันโทรมาว่างั้น ก็อยู่แบบกันเป็นครอบครัวพ่อลูกนั่นล่ะถึงเฒ่าก็ได้เลาก็ดูแลเราเนาะอืมอืมเลาเฒ่าเลาหยังก็ได้อีแม่มก็ถือเลาเป็นพ่อเป็นหยังไปตามประสาล่ะเพราะว่าเราก็มาอยู่นำเลาแล้วก็ได้ก็บ่ได้ว่าเออเฒ่าโอโถเถนั่นนี่โน่นดอกก็อยู่นำกันไปอืมเลาก็ส่ำพ่อหั้นล่ะเออส่ำพ่อเบิดซุคนอืมก็นับถือลือหน้าเลาเลาจั่งใดก็ได้เออมื้อซังก็ซังล่ะซื้อซื้อของซังหั้นน่ะอือซื้อของนี่ฮ้วยเต้งมาจนบ่มีเงินพู้นล่ะอีนางว่าอืมจนบ่มีเงินจักบาทพู้นล่ะเต้งซื้อของซื้อแล้วอยากได้หยังอยากซื้อข้าวมาให้นกให้หนูก็ซื้อเออตามประสาบ่แพงหยังเออก็สิคือยายเหม่งหมู่นั่นล่ะว่าคันมีก็อยากซื้อคือกันเออคันคันมีเงินคือเลาเข้ามือก็ซื้อคือกันล่ะกับเลาล่ะว่าแต่ว่าอั่นเลาหั้นซื้ออั่นผักแป้นน่ะผักแป้นทางนี้ก็ปลูกปลูกปีเดียวก็แล้วโลดปีหน้ามันก็ขึ้นอีกเห็นบ่กำลังขึ้นหั้นผักแป้นยายเออนั่นล่ะทันได้ปลูกผักเที่ยเพราะทันได้ปลูกบักถั่วปลูกหยังเที่ยดอกเพราะว่ามันหนาวอยู่มันสิตายนี่ออกมานี่ก็สั่นเทียๆอยู่หนาวเอออันหลานข้อยว่าอั่นอีน้องนิวว่าโอ้อีน้องแทนว่าอั่นอันถ่ายเรือนมาให้เบิ่งยายพะนะว่าเออยายก็ถ่ายอั่นเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆก็มีไอ้งอนอยู่นำมันเฮ็ดให้ยายยายก็เฮ็ดคลิปลงให้เฮ็ดคลิปเก็บไว้ล่ะไอ้งอนล่ะคันหมู่เพิ่นมาอีกพู้นล่ะจักหน่อยพู้นล่ะค่ำค่ำเพิ่นเอาเอกสารไปส่งเมียเพิ่นอยู่อืมนั่นล่ะจั่งสิถ่ายให้อีหล่าอีกกับหมู่เพิ่นซั้นดอกยายก็ได้เป็นมือกล้องให้เขาอืมเป็นมือกล้องให้เขาอันบัดนี้เอาไว้ข้างนอกเด้หั้นคนเข้าไปหมาก็สิบ่มากินติขนมโดนัทโดน้อยพู้นเห็นบ่เออแต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีหมาดอกว่าซั้นอีหล่าว่าเออบ่มีหมาก็บ่มีหมาเท่านั้นแหล้วซั้นดอกแม่ก็สิเข้าเมียตอบก่อนเด้ออันนี้ก็ได้